ก็ วันนี้จะมาคุยสถานการณ์ของกองสลากพลัสคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตอบคำถามกับลูกค้าที่ถามมานะ วันนี้ขอสั้นๆนะฮะ เพราะฉะนั้น ช่วยกันแชร์หน่อยคนจะได้มาดูเยอะๆนะครับ คนดูเท่าไหร่ละ แปดพันสามร้อย นะฮะ ก็วันนี้เมื่อเช้านะฮะ เวลาประมาณสักเที่ยงครึ่ง ผมได้เดินทางเข้าพบ ดี เอส ไอ ตามหมายเรียกนะฮะ เข้าพบพนักงานสอบสวน ทาง ดี เอส ไอ ได้ แจ้งข้อกล่าวหา ผม สองคดีนะฮะ หลักๆคือพนันและ ฟอกเงินนะครับ ซึ่งทั้งสองคดีผมปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับ ผมไม่ได้ฟอกเงินตามที่ ดี เอส ไอ สงสัยนะครับ แต่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นพยาน นะฮะ หมายเรียกที่หมายเรียกมาคือเป็นพยาน เพราะฉะนั้นผมสามารถ ชี้แจงอะไรต่างๆนานาผ่านสื่อได้ แต่ณตอนนี้นะฮะผมเป็นผู้ต้องหาแล้วนะฮะ ผมเป็นผู้ที่ มีส่วนได้เสียในคดีนะฮะ เราต้อง ให้เกียรติพนักงานสอบสวนนะครับ แล้วก็ให้เกียรติรูปคดีนะฮะ ผมคงต้องปล่อยทุกเรื่องให้เป็นกระบวนการในชั้นศาล ดังนั้นผมจึงตัดสินใจนะครับ หยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ในแพลตฟอร์ม กองสลากพลัส จนกว่าผมจะพิสูจน์ตัวเองจากมูลฐานความผิดที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาให้ได้ก่อนนะฮะ ซึ่งก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะฮะ แต่สำหรับตัวผมผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมไม่เคยฟอกเงินให้ใคร นะครับ เพราะฉะนั้น หลังจากนี้นะฮะ ทางพนักงานสอบสวนก็คงจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ส่งให้ชั้นอัยการเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ส่งฟ้องศาล แล้วก็ตัดสินนะครับ เหตุการณ์ก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็คือประกาศหลักๆ ก็คือกองสลากพลัสจะหยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ ออนไลน์ตั้งแต่ งวดนี้เป็นต้นไปนะฮะ มีคำถามจากลูกค้ามาถามนะครับ คำถามแรกถ้าถูกรางวัลกับกองสลากพลัสงวดนี้ต้องทำยังไงนะฮะ เนื่องจากหลังจากที่ผมโดนหลังจากที่ผมรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย บัญชีบริษัท และตัวบริษัทเราถูกอายัดไว้ทั้งหมดนะฮะ ดังนั้นสลากทั้งหมดที่เป็นของลูกค้าก็ถูกอายัดไปด้วย แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าสลาก เป็นของลูกค้านะครับ พรุ่งนี้หลังจากรางวัลออกแล้วเราจะคัด เลขที่ถูกรางวัล นำส่งไปให้ ดี เอส ไอ และทาง ดี เอส ไอ จะติดต่อลูกค้า แล้วก็นะรีบนำลอตเตอรี่ถูกรางวัลส่งให้ถึงมือลูกค้าภายในเจ็ดวัน ทุกท่านยังได้ลอตเตอรี่ของท่านนะครับ แต่ครั้งนี้ ก็ผ่านทาง ดี เอส ไอ ไม่ใช่ผม นะครับ แล้วท่านก็จะต้องนำลอตเตอรี่ใบจริงนะครับ ลอตเตอรี่ใบจริง ไปขึ้นเงิน ด้วยตัวเองนะครับ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาสำหรับรางวัลเล็กๆก็ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานสลากหรอกครับก็สามารถหาร้านรับขึ้นเงินรางวัลตาม ริมถนนได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ย ถูกตั้งข้อสงสัยนะฮะเพราะฉะนั้น เราคงไม่ดำเนินเราคงไม่สามารถดำเนินการชำระภาษีแทนทุกท่านได้ ผมต้องขอโทษไว้นะตรงนี้แล้วต้องขอโทษลูกค้าทุกท่านที่ผมไม่สามารถอำนวยความสะดวกในการขึ้นเงินรางวัลให้ทุกท่านได้ นะครับ คนที่ซื้อไว้ทำไงได้เงินคืนไหมไม่ได้นะครับไม่ได้เงินคืนนะเพราะว่าตอนนี้บัญชีเราถูกล็อกหมดแล้วและแต่ลอตเตอรี่ทั้งหมดยังเป็นของท่านครับ ท่านยังได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันอยู่นะครับ ยังเป็นการซื้อขายตามปกติครับเพียงแต่อาจจะได้รางวัลช้าไปสักเจ็ดวันนะฮะต้องขออภัยครั้ง คนที่ซื้อไปแล้วจะมีผลกระทบอะไรไหมอย่างที่บอกครับคนที่ซื้อไปแล้วถ้าถูกรางวัลเนี่ย อาจจะ ขึ้นเงินได้ช้านิดนึงแต่ได้แน่นอนนะครับ ได้ข่าวว่า ดี เอส ไอ จะมีการส่งลอตเตอรี่ใบจริงให้ลูกค้ากรณีถูกรางวัลไปขึ้นเองใช่หรือไม่ใช่ครับ เบื้องต้นเรื่องนี้เราได้ต่อรองกับ ดี เอส ไอ แล้วว่าเราจะจัดการจะจัดการให้ทาง ดี เอส ไอ นะฮะแต่ด้วยข้อกฎหมายแล้วไม่สามารถทำได้นะครับผมจึงจำเป็นต้องส่งลอตเตอรี่ถูกรางวัลทั้งหมดไปให้ ดี เอส ไอ นะครับ ดี เอส ไอ จะชำระภาษีค่าธรรมเนียมให้ไหมคะถ้าไปขึ้นเงินเอง <laughs> ลูกค้าก็กล้าถามเนาะ <laughs> นะครับ ดี เอส ไอ ไม่ชำระภาษีให้นะครับแล้วก็ขอโทษอีกครั้งที่เราไม่สามารถทำให้ลูกค้าได้นะครับ ถ้าถูกรางวัลแต่อยู่ต่างประเทศจะทำยังไง อันนี้เดี๋ยว ผมจะหารือกับ ดี เอส ไอ อีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าจะทำยังไงอาจจะ อาจจะหาทางออกอาจจะมอบมอบอำนาจส่งให้ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ แล้วก็ ยังไม่รู้ฮะยังไม่รู้เดี๋ยวจะหาทางออกให้ดีที่สุดครับ ลอตเตอรี่ใบจริงยังสามารถขอได้ไหมคือลอตเตอรี่ใบจริงทั้งหมดตอนนี้เราถูก ดี เอส ไอ อายัดไว้นะครับถูกอายัดไว้นะฮะ แค่ปิดเว็บใช่ไหมไม่ได้ปิดบริษัทถูกต้องครับตอนนี้แค่ปิดเว็บแต่บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ในฐานะนิติบุคคลยังไม่ถูกปิดนะฮะคือณตอนนี้เรายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะ เขาแค่ออก เขาแค่ทำให้เราเป็นผู้ต้องหานะครับแล้วก็ให้ผมประกันตัวออกมามาหาพยานหลักฐานเพื่อไปต่อสู้คดีว่าผมบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหานะครับ เราอยู่ในประเทศไทยครับ เราต้องเคารพกฎหมายไทย เมื่อผมยืนยันว่าผมทำตามกฎหมาย ผมก็ต้องยอมรับกระบวนการตามกฎหมาย เมื่อผมได้รับการแจ้งข้อกล่าวหาผมก็ต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาลครับเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอ นะครับ หากมีการปิดเว็บไซต์มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะกลับมาเปิดอีกครั้ง ตอนนี้เว็บไซต์กองสลากพลัสยังไม่ถูกปิดนะครับแต่ว่าเราหยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ชั่วคราว นะฮะ ถ้าหากกองสลากพลัสกลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูตามข้อกฎหมายนะฮะต้องดูตามข้อกฎหมาย ให้ละเอียดนะครับอาจจะต้องรอทุกอย่างให้ชัดเจนก่อนนะครับ ตำรวจรู้ข้อมูลที่อยู่อย่างไรนะฮะ เรื่องนี้นะฮะผมได้รับแจ้งจากลูกค้าทั่วประเทศ ว่ามีตำรวจเนี่ยไปหาถึงหน้าบ้าน แล้วก็เชิญตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจโดยไม่มีหมายเรียก แล้วพยายามเกลี้ยกล่อม ให้ลูกค้าแจ้งความเรา เป็นเจ้าทุกข์แจ้งความเราใน คดีจำหน่ายสลากเกินราคา ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ให้ปากคำ เพราะลูกค้าเต็มใจซื้อและรู้ว่ามันมีค่าบริการ นะครับ ตำรวจรู้ข้อมูลได้อย่างไรอันนี้ตำรวจน่าจะ คัด statement จากธนาคารกสิกรไทยไปนะครับพอได้ชื่อแล้วก็เอา ชื่อไปเปรียบเทียบกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์เราก็จะมีเบอร์โทรที่อยู่ออกมานะครับ จำเป็นต้องให้ปากไปปากคำที่สถานีตำรวจหรือไม่นะฮะการที่ตำรวจจะเชิญเราไปให้ปากคำเนี่ยจำเป็นจะต้องมีหมายเรียกนะครับถ้าตำรวจไม่มีหมายเรียกทุกท่านมีสิทธิ์ปฏิเสธนะฮะทุกท่านมีสิทธิ์ปฏิเสธนะครับ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งใครจะโทรมาหานะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็น่าจะเป็น ดี เอส ไอ โทรหานะครับ หรือไม่ก็ผมอาจจะโทรไปแสดงความยินดีด้วยแล้วก็แสดงความขอโทษลูกค้ารางวัลที่หนึ่งนะฮะที่ครั้งนี้ไม่เป็นเหมือนทุกครั้งนะครับ นะครับ งวดนี้แจ้งเตือนถูกรางวัลไหมหรือต้องตรวจเองไม่ต้องตรวจเองนะฮะระบบการตรวจสอบรางวัลยังเป็นระบบของเราอยู่นะฮะรางวัลทุกใบจะได้ตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่สุดนะครับ จะปิดเพจเลยหรือเปล่าไม่ปิดครับเพจกองสลากพลัสจะอยู่กับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเราก็ยังคงเสิร์ฟความสุขความสนุกเรื่องราวต่างๆให้ทุกท่านเหมือนเดิมเพียงแต่เราหยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้นนะครับ กองสลากเออคำถามอย่างนี้ไม่ควรนะฮะ ถ้าส่งสลากแล้วให้ลูกค้าคำถามนี้น่าสนใจครับถ้าสลากที่ถูกรางวัล ดี เอส ไอ ส่งให้ลูกค้าถ้าหายใครรับผิดชอบนะครับทาง ดี เอส ไอ จะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ทาง ผมก็ปรึกษาเรื่องนี้กับ ดี เอส ไอ แล้วเขาก็บอกว่าเขามีกระบวนการ ทางกฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งก็น่าจะไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะสลากอยู่ที่ ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ รับผิดชอบทั้งหมดนะครับ สำหรับ บริษัทเราน้องๆที่รอประชุมอยู่ก็ เป็นที่แน่ชัดแล้วนะฮะว่าเราอาจจะต้องหยุดดำเนินการชั่วคราว นะครับ ก็ เราก็คงยังไปต่อ เรายังมีโปรเจกต์อื่นที่เราเตรียมตัวจะทำกันต่อแล้วไปต่อก็ฝากลูกค้าด้วยนะฮะว่าผมยังมีโปรเจกต์อื่นที่ไม่ใช่ลอตเตอรี่ออนไลน์รออีก สามสี่ โปรเจกต์ ที่เรายังไม่ได้ทำสักทีเนี่ยเพราะว่า เราไม่มีเวลา หลังจากนี้ผมก็ขอพักผ่อนสักสิบห้าวัน แล้วเราก็จะมากลับมาขึ้นแพลตฟอร์มอื่น แล้วก็เดินหน้าต่อไป ผมยังยืนยันว่าผมจะแก้ปัญหา ให้คนไทย ยังมีปัญหาหลายๆอย่างที่ไม่ถูกแก้ นะครับ เราจะใช้เทคโนโลยี เข้ามาแก้ปัญหาเราจะมาใช้การบริการเราจะใช้ Service Mind ในการแก้ปัญหา นะครับสำหรับพนักงาน สี่ร้อย คนตอนนี้ก็ เราอาจจะมีความจำเป็นจะต้องลีนบางส่วนออก นะครับ แต่ก็โชคดี ที่เมื่อวานตัดสินใจจ่ายโบนัสและเงินเดือน ทุกคนได้โบนัสและเงินเดือนเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าไม่จ่ายเมื่อวานวันนี้ถูกฟีดไม่มีตังค์เลยนะ นะครับ พี่จะติดลบติดลบสามร้อยล้าน โอเคนะครับวันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับก็ ขอยืนยันตอนจบแล้วกันว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลทุกใบจะถูกส่งไปให้ ดี เอส ไอ นะฮะลูกค้าทุกท่านได้รางวัลแน่นอนแล้วผมก็ขอโทษที่ไม่สามารถรับผิดชอบทำตามคำพูดได้นะฮะ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ